การแสดงชุดที่ 13 ฟ้อนแม่บทอีสาน ผู้ถ่ายทอดท่ารำ อาจารย์ชัยณรงค์ต้นสุข อาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์วิภารัตน์ ข่วงทิพย์ แสดงโดย นายสุรเชษฐ์ พรมขันธ์ นางสาวเบญจวรรณ บาลี ฟ้อนแม่บทอีสาน เป็นท่ารำที่ได้รับการรวบรวมเอาท่าฟ้อนหรือท่ารำต่างๆของชาวอีสานทางตอนเหนือ เท่าที่สำรวจได้ประมาณปีพุทธศักราช 2525 อาจารย์ฉวีวรรณ พันธุ พร้อมด้วยคณะครูอาจารย์ ศิลปะนาฏยศิลป์พื้นเมือง วิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด ออกทำการสำรวจเพื่อเก็บข้อมูลทางด้านศิลปะหมอลำของชาวอีสาน โดยท่ารำต่างๆจากหมอลำ จึงได้นำเอาชื่อท่ารำต่างๆมาแต่งเป็นกลอนลำ จึงได้นำเอาชื่อท่ารำต่างๆมาแต่งเป็นกลอนลำแม่บทอีสาน โดยท่าฟ้อนของคนอีสานนั้นล้วนมาจากถิ่นต่างๆ เช่น มาจากการเคลื่อนไหวอิริยาบถของสัตว์ มาจากธรรมชาติ มาจากวรรณกรรมท้องถิ่น เรื่องพระลักษณ์พระราม จึงได้นำเอาท่าฟ้อนเหล่านี้มาผนวกเข้าด้วยกัน แล้วจึงทำเป็นท่าแม่บทตามแบบมาตรฐานของชาวอีสาน
แม่นว่าน้อนายจังว่าฟังเด้อท่านทุกท่านที่รอฟังบางที่ก่อนบ่จังสิออกเป็นลายฟอนทั้งย่อย้อนตามก้อนฟอนแอนฟังเสียงแค้นเจ้าเจ้าย่อขึ้นยกมือท่าหนึ่งนั้นสื่อพระนาไรยกแขนสีกายกายออกพมสีหน้า ท่านี่เพิ่นเอิ้นว่าทศกัณฐ์ล้มนางน้องมนโทเอวบางลูบหลังลูบไหล นี่ถ้าไม่ยังไปยังมากับบ่หนีไก่ป่าเอิ้นสร้างเทียมแม่ ยกมือขึ้นแก่แด่ท่าสร้างสูงห่วงคือจังเอามือควงข้างคุณข้างพี่ ทำทรงนี้เอียงกายโยย่อนเอิ้นว่ากาเต้นก้อนถึงย่อนบ่เศร้า เข้าท่านี้อีกไล่ไล่มวยมีทั้งหน่วยทั้งแข็งคู่กันไปพร้อมไผกะยอมจังว่าน้อแล้วมวยไทยออกท่าขนมต้มผู้ให้ไล่ตั้งท่ามวยอวยขาซ้ายปัดไปทางหลังบ่มีกลัวเก่งหยังท่าลำแนวนี้ ฟังทั้งทียังมีท่าใหม่ท่ามวยไทยกะแล้วยังแห้งย่อนขา ท่าต่อมาเอิ้นว่ากาตากปีก ท่าต่อมาเอิ้นว่ากาตากปีก ฟ้อนจังสีฟ้อนหลีกแม่เมียให้ลูกเคยไปแน่เอาไม่แย่ไปนำข่อยสิไปฟังลำขอทางไปแน่ คอยแต่ฟังเด้อแม่ลมพัดตีนผู้เสียงมันดังหูหูเอิ้นลมพัดเผา หนาวหนาวเนื้อคือเสือออกเหลา ฟ้อนจังสีถ้าเต่าลงหนอง ฟ้อนจังสีตีกองกินเหล้าทั้งเมาทั้งฟ้อนนำกันเกินมวน ดังหวนหวนแห่บุญบังไฟฟ้อนกับฟ้อนบ่ไก่เขาเอิ้นคนขาแยง ยกมือขึ้นแป้งแสงตาคำตีงัวเกินเป็นตาอยากหัวตาคำออกทาง ฟังสิว่าถ้าไม่ยังมีจากสิดีบ่ดีก็ยังมีท่าไม่ท่านี่ควายเถิกใหญ่แลนเข้าส้นกันทั้งดึกทั้งดันหลังคดหลังโกง ท่านี่สาวลงทงแกงแขนนุ้ยนายโลดทั้งเอียงทั้งอายให้บาดผู้สาวลงทง ถ้าเฮ็ดหลังกงกงเกี่ยวเข่าในนาคือกับคนงมป่าหลังคดหลังโกง ลำก่อนฟอนยังมีอีกต่อคอยถ้าฟังเด้อพอถ้าตุนเขาหู ถ้าต่อมาเอิ้นพี่เพกถวยคู่เห็ดมือแนวนี้ มีลายฟอนลายอันฟอนคู่เอิ้นว่าฟอนเกี่ยวสู้วนอ้อมใส่กัน ถ้าฟอนนั้นออกท่าวางแขนเอิ้นว่ายุงลำแขนแอนแขนเลยฟอน ทั้งย่อยอนคือแล้วบินเซินเขาเอิ้นว่าแล้วสันเอาไก่น้อยสอยได้เวินนี้ ฟอนจังสีทำท่าสวยๆทำส่งสีน้วยน้วยเอิ้นสาวปะแปง ถึงยามแลงเขาว่าลำเลียงควงคือจังคนพวงบาเดินหน้าอย่างไว้ลำเลียงไทยลงควงเป็นฝูงเกินสนุกนอลุงท่าลำแนวนี้ มีเสียงพร้อมคือพายเหือสวงยามน้ำลวงหน้าเดือน12ทั้งเสียงฉาบเสียงกองกระดังมาแป๊ดแปงแป๊ดแปงละตุ่มแป๊ดตุ่มแปงตุ่มแป๊ดแปงละตุ่มแป๊ดตุ่มแปง ฟังสิแต่งท่าฟ้อนออกไปเฮ็ดมือสีไว้ไว้ฟ้อนกวยจับอู ฟ้อนจังสีเอิ้นปู่สิงลานเป็นหน้าสงสารถึงทิกถึงหอน ฟังบางก่อนถ้าผู้เฒ่าฟังธรรมปากกะจมไปน้ำละมบหมู่มุบมับพ่อปันว่าเปิ้นนับทิศแต่ลับตา ถ้าต่อมาฟ้อนหมอลำคูไปหอดหมอลำหมูเอินว่าลำเพิ่นนุ่งกระโปรงเทินเคินละเทิงลำเทิงเต้นเห็นไม่ทานลำเพิ่นออกขายกขาขึ้นท่านี้กระโดกซ้ายและขวา มือไขว้คว้ายกอยู่ทางบนเขาเอินหงบินวนเสินบนเทิงฟ้า ลับตาฟอนเดินสามถอยสี่ขั้นแม่นฟอนท่านี้เมาเหล่าบ่สวงเศร้า ท่านี่เจ้าผู้เฒ่านั่งพิงไฟหอดบ่ถอยไปไกลยกมือขึ้นข้าง ยกมือขึ้นแล้วก็ย่างถอยไปถอยมาทั้งเล่นหูเล่นตาเพิ่นเอิญลิงหลอกเจ้า ฟังฉันเว้าเขาว่าลำซักซุ่มหอดว่าเอามือจุ่มซักซุ่มหาป่า ถ้าต่อมาเอิ้นเกียจับไม้ไตอุ้มหมักเล็บแมว ทั้งขาทั้งแอวสักกะลันต่ำเข่าย้ำตอนเศร้าสักกะลันเหยียบยำ ถ้าเฮ็ดหัวตำตำก้นขึ้นสูงสูงท่านี่เด้อคุณลุงงมป่าในน้ำย้ำงมใดหักคอยัดใส่เอามายัดใส่ของอยู่หนองน้ำทงนา ลำธานีนกกระเจ้าบินวนตานั้นเลี้ยวหาป่าอยู่ทงหน้าหนองมอง ท่านี่นวลนางนองกินนารีชมดอกออกมาชมเที่ยวเล่นดวงไม่กินหอม พร้อมว่าแล้วถ้าไม่ยังมีนี่คือคนเข็นไม้แกว่งไว้ทางนี้หรือเข็นฝ่ายเดินไม้ลงกวงพวกผู้สาวซ้ำน้อยคอยถ้าผู้เบามา ท่านี่สาวแม่ห้างลงทงถือวิ่งไปเก็บหอยเก็บผูยวงหาเอากุ้งจับวิ่งได้เอาลงไปแกว่งตักทางขวาทางซ้ายหากุ้งอยู่นอง ท่านี่เด้อพี่น้องคือห้องไทยนานี่คือลุงทิศสาละไทยนาหนองมองทั้งหือทั้งห้องเฟือกะฟาดไปน้ำปากกะจมมัมมัมลุงสาเล่าเมื่อย ลำบ่เหนื่อยนี่คือจอไล่มวยยกมือขึ้นถวยเวทีสี่ข้าง ถ้าเฮ็ดมือห่างๆนี่คือนับเงินตราผู้นั้นบาทหนึ่งผู้ฟังบาทหนึ่งให้หมอแค้นบาทหนึ่ง ถ้ากูจูกึงจึงนี่คือหนุมานทั้งหมอบทั้งคานย่อแหวนถวยไทยเห็นหรือไม่หนุมานถวายแหวนลำฟ้อนแบบใหม่ ได้เลี้ยงไล่ทาฟอนคือแค่แก่งหาง ได้เลี้ยงไล่ทาฟอนคือแค่แก่งหางฮอดบ่ได้ยับยางไปใส่แก่งหางไปหางมาถ้าลำแนวนี้ มีลายฟอนมโนลาฟอนหมู่แต่นั่งอยู่บ่ได้บินเจยหลักนี้ฟอนจังสีทาอุ่นมโนลาพลนาเป็นตอนละบอนพ่อฟังใด จำเอาไว้แล้วมีหลายท่าความเป็นมาจังสีจำไว้อย่าลง อย่าลงไอ้จำไว้อย่าลง